มาครับทุกคนวันนี้พี่นนท์จะมาสอนทำใบพัดเฮลิคอปเตอร์ของเล่นยุค เก้าสิบ อันดับแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์ในการทำก่อนนะครับก็จะมีลูกยางพาราไม้ไอติมแล้วก็ไม้ลูกชิ้นเชือกกรรไกรคัตเตอร์นะครับไม้บรรทัดดินสอนะครับผมขั้นตอนแรกเอาลูกยางพารามาก่อนเลยเดี๋ยวพี่นนท์จะเจาะแบบนี้นะครับสามรูนะครับด้านบนด้านล่างแล้วก็ตรงกลางในการเจาะนะครับก็จะใช้อะไรเจาะก็ได้พี่นนท์จะใช้เป็นปลายกรรไกรนะครับปลายกรรไกรนี้มันค่อนข้างแข็งนะครับหรือว่าจะเป็นปลายคัตเตอร์ก็ได้นะครับผมนี่เจาะไปในลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็หมุนๆนะครับผมให้มันเป็นรูนะพอให้ไม้ไอติมเข้าได้นะครับผมพอหลวมๆนิดนึงนะอย่าหลวมจนเกินไปนะครับผม นี่ให้เราเจาะแบบนี้เลยนะครับพอเราเจาะได้แล้วจากนั้นก็ลองเอาไม้ลูกชิ้นเสียบเข้าไปดูนะครับว่าหลวมพอดีหรือยังนี่ประมาณนี้นะครับให้หมุนให้หลวมๆแบบนี้นะครับอย่าแน่นจนเกินไปนะครับผมโอเคเจาะสองข้างได้แล้วจากนั้นก็มาเจาะตรงกลางนะครับนี่เจาะตรงนี้เลยปึ๊บ นะครับเอาปลายแหลมๆเจาะนะครับแล้วก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้นี่ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมสามรูแบบนี้นะให้เราเจาะแบบนี้เลยจากนั้นให้เราเอาไม้ลูกชิ้นนะครับผมดันสีดำๆข้างในออกนะครับเป็นเนื้อข้างในที่มันเสียแล้วนะครับปกติถ้าเกิดว่าลูกยางหล่นใหม่ๆมันจะเป็นสีขาวนะครับแต่อันนี้มันหล่นนานแล้วนะครับผมพี่นนท์ไปหามามันมีแต่แบบนี้นะครับผมแบบหล่นใหม่ไม่มีเลยข้างในมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมโอเคให้เราดันข้างในออกมาให้หมดเลยนะข้างในให้มันโล่งๆเลยนะครับนี่ในลักษณะนี้นะครับ โอเคพอได้แล้วเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับฉีดให้เนื้อข้างในออกมาให้หมดเลยนะครับนี่ฉีดแบบนี้เลย โอเคพอล้างได้แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้โล่งๆข้างในนะครับจากนั้นก็เช็ดให้สะอาดนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเอาไม้ไอติมมานะครับผมมาวัดตรงกลางพอดีเป๊ะนะครับสองข้างต้องเท่ากันความยาวนะครับจากนั้นเราก็เจาะรูตรงกลางเลย ไม้ไอติมอันนี้ก็จะเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์ของเรานะครับผมนี่เจาะตรงกลางแบบนี้อย่าเจาะรูใหญ่จนเกินไปนะครับผมให้มันแน่นพอดีนะครับนี่พอเราเอาไม้ลูกชิ้นมาเสียบนะครับปุ๊บนี่ให้มันแน่นแบบนี้นะครับ อย่าให้หลวมนะครับผมหลวมมันจะหลุดนะนี่ใบพัดของเรานะครับผมก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยหมุนได้แบบนี้นะครับผม โอเคจากนั้นเราก็มาตัดปลายแหลมของไม้ลูกชิ้นออกนะครับตรงนี้ ปึ๊บเราก็บากลงไปแบบนี้เลยสลับสลับซ้ายขวานะครับแล้วก็หักนี่นี่ก็ได้ใบพัดแล้วนะครับผมสวยงามจากนั้นเราก็ไม้สอดเข้าไปในลูกยางพารานะครับปึ๊บนี่จากใบพัดนะครับผมห่างสองเซนติเมตรนะตรงนี้ตรงข้างล่างมันยาวเกินไปนะครับเราก็หักทิ้งได้เลยนะถ้าไม้ลูกชิ้นใครยาวนะครับปึ๊บนี่ประมาณนี้พอขั้นตอนต่อไปเอาไม้บรรทัดมาวัดสามเซนติเมตรจากใบพัดนะครับผมวัดลงมาสามเซนติเมตรจากนั้นก็มาทำเว้านะครับผมบากลงไปแบบนี้เลยจนรอบนะครับ นี่ครับผมให้เราบากลงทำเว้าแบบนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับให้เรานำเชือกมานะครับผูกเงื่อนตายก่อนเลยนะครับผมหนึ่งทบในลักษณะนี้เลยปึ๊บตรงปลายนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาเชือกปลายเมื่อกี้นะครับผูกเมื่อกี้นะครับผมเราเอามาผูกเชือกอีกข้างหนึ่งนะครับในลักษณะนี้เลยผูกปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำเป็นเงื่อนลูดนะครับในลักษณะนี้นะครับเอาให้สุดนะครับปุ๊บนี่พอได้แล้วมันก็จะลูดได้แบบนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นเราก็สอดเข้าไปนะครับไปผูกตรงที่เราทำเว้าไปเลยนะครับในนี้นะแล้วเราก็ลูดลง ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับมันก็จะแน่นนะครับแน่นแล้วนะครับจากนั้นเราก็นำเชือกพลิกแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไปอีกหนึ่งทบนะครับให้มันแน่นมากกว่าเดิมนะครับเพื่อล็อกนะครับปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยเวลาหมุนเชือกเราจะไม่ลื่นนะครับโอเคจากนั้นนะครับเราเอาปลายเชือกนะครับผมทำโค้งๆแบบนี้ สอดเข้าไปในรูนะครับแล้วก็มาโผล่รูตรงกลางแบบนี้แล้วก็ดึงออกนี่ในลักษณะนี้นะครับผมโอเคจากนั้นเราก็เอาไม้ลูกชิ้นนะครับผมเสียบลงไปนะครับแล้วก็ดึงเชือกลงมาดึงเชือกมาตรงกลางแล้วก็ดันลงไปเลยนะครับให้มันไปอยู่ข้างในนี่แบบนี้นะครับโอเคครับผมพอได้แบบนี้แล้วจากนั้นเราก็มาวัดความยาวเชือกที่เราต้องการนะครับสี่สิบเซนติเมตรนะครับผมให้เราวัดไปเลยสี่สิบเซนติเมตรก็จะได้ความยาวประมาณนี้จากนั้นเราก็ปลายนะครับผมมามัดแบบนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นตัวดึงของเรานะครับให้นิ้วชี้เราเข้าได้นะครับนี่ในลักษณะนี้เลยนี่ให้นิ้วชี้เข้าได้ประมาณนี้นะครับนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการเล่นนะครับเราก็ม้วนเชือกนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเหลือไว้ตรงดึงแล้วเราก็ดึงแบบนี้เลยนะครับจับที่ลูกยางพารานะครับผมอย่าไปจับตรงก้านลูกชิ้นนะจับแบบนี้แล้วก็ดึงนะครับ นี่มันก็จะหมุนไปแบบนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผม